สวัสดีครับโจฮักนะสารคาม
สวัสดีครับ คนสัญจร Channel นะครับผม
วันนี้เราก็มาพบกันตามเคยท่านผู้ชม สมุนไพรที่เราจะต้องมาจัดรายการกันวันนี้นะครับสองท่านนี้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ สมุนไพรแก้อัมพฤกษ์อัมพาตคนสัญจรซึ่งเป็น สมุนไพรในตำราหมอโบราณ
ครับก็ มาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับว่าคนโบราณเขาใช้สูตรอะไร
ครับ
<laughs> ก็
วันนี้นะครับคนสัญจรเราก็จะมีบทกลอนให้ได้ฟังกัน
อ๋อครับผม
ผึ่งอากาศ ธาตุยอดไม้ หงายธรณีหนีสงสาร
ครับ
นิพพานไม่กลับ
ครับนี่เป็น อะไรที
บทกลอน่
แปลยากคนโบราณชอบใช้
เอา
อืม
คนสัญจรเอาประโยคแรกก่อนเนาะ ผึ่งอากาศ
อืม
ความหมายก็คือนะครับสมุนไพรที่เราจะต้องมาพูดถึงนี้ก็คือ
อืม
รังผึ้งแห้ง
อืม
ผึ่งอากาศนะเขาอยู่บนยอดไม้หรือกิ่งไม้เนี่ยนะ
ครับ ครับผม
ธาตุยอดไม้
อืม
ก็คือบอระเพ็ดท่านผู้ชม
อืม
หงายธรณี
อ่า
คนสัญจรพูดบ่อย
ก็
โคกกระสุน
โคกกระสุนนี่ก็ทำหลายคลิป
ใช่เพราะว่าโคกกระสุนนี้เรารู้มาจากคนสัญจรนะ
แต่ ครับ
คือคนสัญจรเนี่ยเป็นทำอะไรที่ให้ผมเนี่ยรู้จักคำว่าโคกกระสุนได้ดี
อ่า ครับ
นะครับ
มันก็เป็น
ถ้าเหยียบเข้าไปแล้วเป็นไง
โอ้หนามเขาเก็บหนามเขาที่ลูกของเขาเนี่ยก็เก็บครับ <laughs> หนามแหลมอืม
หงายธรณีเราผ่านไปแล้วก็คือโคกกระสุน หนีสงสารก็คือขมิ้นอ้อย
อืม
ขมิ้นก็อยู่ในสวนเรานี่แหละคนสัญจรเวลาเราแก้เม็ดผดผื่นคันหรือแม้แต่เกี่ยวกับกระเพาะอาหารของเรา
ครับ
นะครับ ก็สามารถที่จะมาทาและก็ในการบำบัดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ด้วย
อืม
นะครับแต่มาใช้ในตำรับนี้นะครับอัมพฤกษ์อัมพาตท่านผู้ชมซึ่งเป็นตำรายาหมอโบราณจริงๆนิพพานไม่กลับ
อืมครับ โอ้ อย่างนี้
ก็คือผักเสี้ยนผีท่านผู้ชม
โอ้
อ้าวเรามาขยายความกันดีกว่าคนสัญจร
อ่ะ ครับ
คนสัญจรก็คือเคยเห็นรังผึ้งแห้งใช่ไหม
ก็เคยครับเคยเคยเคย
แต่ว่ามันเอามาทำยาได้
อืม
นะครับแล้วก็โอ้ยมีมากมายหลายรูเนาะ
อืม
เป็นรังได้นี่แปลว่าความมานะ อุตสาหะของ รังผึ้งงานเนี่ยนะตัวผึ้งงานเนี่ย
อืม
มาสามารถทำเป็นรังได้นี่แปลว่าโอ้โหแบบยากเย็นเหมือนกันนะ คนสัญจร
ก็ ชีวิตของแมลงอะไรนี่ก็เขาก็ทำได้นะ
ครับ ครับ
<laughs>
ผึ่งอากาศก็คือรังผึ้งแห้งท่านผู้ชม
ครับ
พาดยอดไม้ก็คือบรเพชรคนสัญจร
อืม
เข้าใจความหมายของบรเพชรซึ่งเป็น สมุนไพร ที่เรานำมาใช้กันเกี่ยวกับเส้นผมของเราใช่ไหม ที่เราทำกันอยู่นะ
ก็สรรพคุณของเขา
มากมายนะคนสัญจร
เยอะครับผม
อธิบายนิดนึงเกี่ยวกับสรรพคุณของเขา
ก็ หลายๆอย่างครับบอระเพ็ดก็ตามที่
ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันใช่ไหม
ใช่ครับเยอะหรือว่าบำรุงร่างกายส่วนต่างๆก็เยอะ
ครับผม
แต่ว่าถ้ามีบทกลอนเนี่ยผมก็ไม่ถนัดละสำหรับคนโบราณเนาะ
ก็
ถ้า
คนโบราณต้องบอก
บทกลอนยกมาปุ๊บ คลิปหายแล้วตายเลยทีเนี้ย โอ้ก็ต้องไปขยายความของคำนู้นคำนี้อีก <laughs> เอองั้
แต่คนโบราณนี่เขาเก่งเนาะ
น
แต่เขาก็จะมีบทกลอนของเขา ผึ่งอากาศ
อืม
ธาตุยอดไม้ก็คือบรเพชร
ก็
หงายธรณีนี่สิ
อืม
ทีแรกเราก็ตีความหมายแบบเอ๊ะมันอะไรวะ
อืม ครับ
ไอประมาณนั้นคนสัญจร
อ่า
ที่ไหนได้มาลงที่ โคกกระสุน
อืมมันบทกลอนเฉพาะคนหรือเปล่า
บทกลอนเฉพาะตำรายาโบราณจริงๆคนสัญจร
โอ้
คือเขาเขียนไว้เลย เอาทีนี้ เอาเราจะถามเรื่องโคกกระสุนคนสัญจรถนัดเรื่องนี้
โคกกระสุนมันก็สุดยอดแล้วครับบำรุงร่างกายบำรุงกำลังแล้วก็ เกี่ยวกับบำรุงสำหรับท่านชาย
ก็คือให้ฟิตปังใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ใช่ครับผมแก้ปวดเมื่อยอะไรพวกนี้
อ่าฮะ
สุดยอดครับ
ครับผม
แล้วก็เขายังช่วยในการบำรุงน้ำอสุจิให้แข็งแรง
เอาเหรอ
ใช่ครับผมให้สามารถที่มีบุตรง่ายเพราะ อ่า
อืมคนทุกวันนี้มีบุตรยากนะ
ใช่เพราะเป็นพืชที่ทางอเมริกาหรือว่าทางฝั่งแอฟริกาเขาใช้กันมานานแล้วครับ เออต้น โคกกระสุนเนี่ย
อือฮึ
สุดยอดครับ
ครับ
ตัวนี้ ก็มีในหลายผลิตภัณฑ์ ซึ่งราคาแพงนะครับถ้าผลิตออกมาแล้วตัวนี้สุดยอด
อืม อืมต้นโคกกระสุนแต่มันเป็นน้ำหนามเนาะ
เขามีเป็นแคปซูลเออ ใช่เป็นน้ำหนักเขาเอาเฉพาะลูกของเขาไง
เป็นน้ำหนาม เอาเฉพาะผล
ผลแก่ของเขามาทำอืม
อ่าฮะ
มาทำเป็น บดเป็นผงใส่เป็นแคปซูล คือเขาจะผสมหลายตัวในแค่หนึ่งแคปซูล
ครับ
เออใช่ใช่
หงายธรณีผ่านไปแล้วท่านผู้ชม
อืม
หนีสงสารก็คือนะครับขมิ้นอ้อยคนสัญจร
อืม
ขมิ้นอ้อยก็คือขมิ้นบ้านเรานี่แหละ
ครับ
ขมิ้นที่เขาทำทางใต้นี่ก็จะทำแกงเนาะ
อืม
ทำแกงนู่นแกงนี่นะครับซึ่ง จริงๆแล้วมันเกี่ยวกับท้องไส้
อืม
นะครับแต่ถ้าผื่นคันสมัยก่อนเนี่ยเราเป็นผื่นคันเนี่ยแม่เขาก็จะเอาขมิ้นเนี่ยเอามาทานะคืออากาศร้อนก็จะทำให้มันชื้นใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
แต่เขาจะเอาขมิ้นมาทานะครับ
อืม
แต่ว่าในวันนี้ก็คือนะครับท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ในตำรับเกี่ยวกับอัมพฤกษ์อัมพาต นะครับแข้งขาเดินไม่ได้นะครับก็คือว่า
อืม ครับ
มันก็จะมาจากอาหารการกินที่เราจะพูดกันต่อไปนี้
อืม
นะครับ
เออ
ทีนี้นิพพานไม่กลับนี่สิ
อืม
ทีแรกเราก็ตีความหมายเหมือนกันนะว่าเอ๊ะมันอะไรพอไป
เออ ก็นี่แหละ
อ่านมากๆก็เลยรู้ว่าเป็นนะครับตำราโบราณที่ขึ้นชื่อว่า ผักเสี้ยนผีท่านผู้ชม
อืมครับ
คนสัญจรผักเสี้ยนผีเนี่ยนะเวลาเราหูอื้อ
อืม
ตอนนั้นที่เราทำคลิปกันนะ
ใช่ใช่ใช่
ก็จะเอาขยำขยำแล้วมาอุดตรงรูหู
อืม
อุดตรงไว้นะเราก็จะทำให้ มันโล่ง
โอ
มันส้บาย
มันโล่งมันสบาย
นะครับ แต่ว่าผักเสี้ยนผีเนี่ยเป็นสมุนไพรในการที่แบบว่า ขับสารพิษได้ดีเหมือนกันนะ
อ่า
ในการที่ คุณพูดง่ายเข้าทุกรูขุมขนนี่แหละเป็นตัวยาที่แบบเกี่ยวกับอัมพฤกษ์อัมพาตโดยตรงเลยนะถ้าคนศึกษาจริงๆเนี่ย
อ๋อ โอ้
เกี่ยวกับเส้นเอ็นเกี่ยวกับการปวด นะครับ
ถ้า
ปวดข้อ
ถ้าพูดตามคำกรเนี่ยกว่าจะศึกษาได้หมอคนนั้นก็โอ้
ทีนี้เพื่อนบางทีนะ
อืม
เราจำคำพวกนี้มานะที่เป็นบทกลอนเนี่ย
อืม
คือเราจำจนท่องขึ้นใจเพราะว่าตอนนั้นเราเคยทำคลิปแต่ว่าเราไม่เคยคุยสองคนไงเพื่อน
อืมอืมครับ
วันนี้เป็นการคุยสองคนว่าเรามาขยายความอีกนะเพราะ
อ่าฮะ
ว่าคนสัญจรเขาคุยเรื่องโคกกระสุนบ่อย
ครับ
หงายธรณีเนี่ย
ก็ส่วนใหญ่ผมจะคุยแบบ
เกี่ยวกับบำรุงกำลัง
คือ บำรุงกำลังโอเคเขาใช้มานานตั้งแต่โบราณแล้วล่ะแต่ว่า ทาง เมืองนอกเขาทางยุโรปเขาก็ใช้
ใช่ใช่ไหม
แบบภาษาแบบที่ว่า ปัจจุบันไง
อ่าฮะ
ซึ่งมันก็ไม่เหมือนไทยเราสัมบัติสำนวนเยอะ
ก่อนบทก่อนเยอะ
เออ
แต่ว่ามันมีอยู่อย่างหนึ่งนะคนสัญจร
เออ
ที่แบบว่าหงายธรณีเนี่ย
อืม
หงายธรณีก็คือหมายถึงโคกกระสุนเนี่ย
อืม
คือนายที่นายพูดบ่อยๆคือบำรุงร่างกายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ทำให้ มีความแข็งแรง
อ่าฮะ
ก็คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต แล้วถ้ากินตัวนี้เข้าไปแล้วอยู่ในตำรับด้วยแล้วนายว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม มันก็โอเคครับบำรุงแหละเออ
เพราะฉะนั้นแล้วคนโบราณเนี่ยท่านผู้ชมคือ <laughs> โจไม่ใช่คนโบราณนะแต่ว่าก็มาถ่ายทอดนะครับวันนี้เราสองคนสองท่านก็ได้มาถ่ายทอดกันนะครับว่า เรามาพูดกันถึงก่อนว่า
เอา เอาอย่างนี้ดีกว่า เรามาพูดกันว่าโอเค
เราจะพูดถึงอาหารการกินไง
คำกร คำกรเนี่ยเราจะไม่กล่าวถึงเราจะพูดถึงว่า สำหรับอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรบ้างอย่างเงี้ยเออ
เมื่อกี้หมดแล้วเมื่อกี้หมดแล้วเราไม่ได้ขัดเพื่อน
เออเออ เป็นแผนปัจจุบันเลยอืม
เราไม่ขัดเพื่อนเพราะว่าที่เราพูดนี้เราจะพูดเรื่องของอาหารการกินต่อไป
อืม ครับอ่า
นะครับอันนั้นก็คือบทกลอนของมันเป็นตำราโบราณไงเพื่อนเราก็เลยคุยให้เพื่อนฟังแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับว่ามันเป็นตำราอย่างนั้นจริงๆนะครับทีนี้เรามาพูดกันก่อนว่าคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยนะครับ
อืม อืม
เขามีนะครับอาหารการกินที่ เกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูงเป็นสโตรกไง
อืม
ที่เราคือโรคปัจจุบันก็คือสโตรกท่านผู้ชมมีการล้มเป็นนะครับก็คือว่าล้มในห้องน้ำ
ครับ อืม
สนามฟุตบอลสถานที่ต่างๆของตัวบ้านหรือที่อาคารต่างๆนะครับ
ครับ
ก็ไม่เลือกสถานที่ที่ล้ม ทีนี้อาหารการกินเนี่ยก็เค็มจัด
อ๋อ อืม
นะครับหวานจัดนะครับพวกแอลกอฮอล์พันธุกรรมด้วยนะคนสัญจร
จัด อืม
แล้วก็อาหารพวกทอดมันน่ะที่เราเคยคุยกันบ่อยๆเกี่ยวกับโรคความดันโลหิตสูง
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับ นั่นแหละ
อืม
อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งทีนี้วิธีการนำไปใช้
อืม
เอาทุกอย่างเท่ากันเลย
เอาทุกอย่างเท่ากัน
ใช่
มีอะไรบ้างครับ
ตากแห้ง
อืม
เอาอย่าง รังผึ้งใช่ไหม
ครับผม
ก็เอามาเอารังผึ้งแห้งก็คือ
รังผึ้งแห้ง อ่า
บดให้ละเอียดและให้ได้2 ขีด
ครับผม อย่างที่สอง
อย่างที่สองก็คือพาดยอดไม้นี่ก็คือถ้า ธาตุยอดไม้นี่ก็คือบอระเพ็ด
บอระเพ็ด
บอระเพ็ดสดแล้วตากให้แห้งบดแล้วก็ตากแห้งแล้วมาบดอีกซ้ำก็ได้นะครับเป็นวิธีการทำนะครับ
ครับผม ครับผม อ่าอ่าอ่า
บดให้แห้งให้ได้2 ขีด
ครับผม
ทีนี้ไอ้หงายธรณีเนี่ยก็คือโคกกระสุนเนี่ย
อืม
ก็เอาที่นายว่าที่เป็นผลใช่ไหม
เอาเฉพาะผลของเขาแล้วครับผลแก่
ที่ไปตากแดดให้แห้งแล้วก็มาบดเป็นผงให้ได้2 ขีด
อ่า
หนีสงสารนี่ก็คือนะครับขมิ้น
อืมฮึ
ไปตาก ให้แห้งแล้วก็บดเป็นผงให้ได้2
ครับ
ขีด
<laughs>
นะครับผม
อ่า
แล้วก็หนีสงสารไอ้นิพพานไม่กลับนี่ก็คือผักเสี้ยนผีทำให้แห้งเหมือนกันแล้วก็ให้ได้2
ก็ อ๋อครับผม
ขีด
อืม
นะครับทีนี้เอาทุกอย่างคลุกเคล้าด้วยกัน
ครับผม
น้ำผึ้ง
อืม
ปั้นเป็นลูกกลอน
อ๋อน้ำผึ้งก็ตัวที่ผสมเพื่อปั้นเป็นเม็ดละครับ
ใช่ปั้นเป็นลูกกลอนก็คือปั้นเป็นเม็ดนะครับเม็ด็เล็กๆนะ
ก ใช่ใช่
เท่ากับปลายนิ้วก้อยท่านผู้ชม
อืมฮึ
ก็จะกินหลังจากที่เราปั้นเสร็จเรียบร้อยนะเราก็ตากให้แห้งนะ
ครับ
กินครั้งละประมาณ1 เม็ด
อืมฮึ
นะครับวันละ1 เม็ดเท่านั้นเองนะครับ
อ๋อวันละหนึ่งเม็ด
ใช่หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จ
วันละหนึ่งเม็ดเลย เช้าหรือ
เช้าหรือเย็นก็ได้เช้าหรือเย็นก็ได้คนสัญจร
เวลาไหนก็ได้ เออ ครับ
ครั้งละ1 เม็ดนะครับ
อืมอืมอืม
ก็คือบางคนก็อาจจะไม่มีเวลากินตอนเช้าบางคนก็มีอาจจะมีเวลากินตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า ครับ
นั่นแหละครับ
อืม
เกี่ยวกับอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยนะครับก็จะ
อืม
ทำงานได้ดีขึ้นท่านผู้ชมแล้วก็อยู่ในตำรับตำราที่ เขียนไว้นะครับแล้วก็มีคนใช้ได้ผลแล้วนะ
อืม
คนสัญจรที่เรามาพูดเนี่ย
ก็ ครับ
คือมีคนที่ใช้ได้ผลมาแล้วนะครับ
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ครับนี่แหละครับผมก็ เป็น ความรู้ตั้งแต่โบราณ
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกแขนงหนึ่ง
<laughs> ก็เรามาเล่าให้กันฟัง
อันนี้ก็เป็นอีกแขนงหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
เออ
แต่ก็ แต่ละตัวมันก็ จัดว่าสุดยอดทั้งนั้นนะ
เออฮะ
ไม่ว่าจะเป็นโคกกระสุนหรือว่าผักเสี้ยนผีก็สรรพคุณดีๆทั้งนั้นหรือว่า บอระเพ็ดบอระเพ็ดก็โอ้สุดยอดเหมือนกัน
อือฮึ
จัดว่าเป็นสมุนไพรที่หายากเอ้ยหาง่ายนะครับโทษทีหาง่ายเหมือนกัน
แต่เดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วนะ
ก็
เป็นบางที่นะมันบางที่
ถ้านอกเมืองก็จะมีเยอะนะตามชุมชนต่างจังหวัดก็มีเยอะ
อือฮึ
หรือว่าจะเป็น รังผึ้ง
อือฮึ
แล้วก็หาได้ง่ายครับผม
รังผึ้งแห้งนี่ก็พอหาได้ตามทั่วไปนะครับ
ทั่วไปนะครับ
ครับผม แล้วก็ ส่วนขมิ้นเราก็หาได้นะครับ
โอ้ยขมิ้นเนี่ยมีเยอะนะครับตามสวนเนี่ย
โค กกระสุนโคกกระสุนก็คืออยู่ตามที่ต่างๆนะครับ
ใช่
ตามที่ต่างๆตามริมถนนเลยเราก็เห็นเยอะ
เพราะว่ากรมทางหลวงก็นำเข้ามาเพื่อปลูกรักษาไหลทางนะครับไม่ คนหรือสัตว์ไปเหยียบเพราะมันมีหนามแหลม หนามแหลมคนก็ไม่อยากเดินเข้าไปใกล้หรือไปขุดไปทำอะไรข้างถนนเขาไง
อ่าฮะ ครับ
ไหลถนนเขา
ครับ
กรมทางหลวงเป็นคนนำเข้ามานะครับ โคกกระสุนเนี่ย
ขมิ้นก็หาง่ายนะครับขมิ้นก็หาง่ายก็ปลูกในสวนนะครับส่วนผักเสี้ยนผีก็เกิดขึ้นอยู่ตาม
<laughs> ใช่ใช่ใช่ อืม
ที่ต่างๆมากมายนะครับอยู่ใน
อืมก็มีเยอะนะครับ
สวนโจรนี่ก็เดี๋ยวนี้ก็แก่แล้วนะครับเดี๋ยวเม็ดก็ร่วง
คือมันโรยหมดแล้วครับเพราะ เขารอที่ขยายพันธุ์หน้าฝนพอดี
ทีนี้ผักเสี้ยนผีเนี่ยก็เอาทั้งห้านั่นแหละคือทุกอย่างก็เอามาให้ครบนะครับ
รวมหมดทั้งราก
รวมหมด
ยกเว้นโคกกระสุนครับโคกกระสุนก็เอาเฉพาะ
เอาเฉพาะผลของเขา
ผลสดของเขา
แล้วมาตากแห้ง
ที่แห้งเนี่ยที่
มาตากแห้ง
ที่แก่จัด
ครับ
ครับผม <laughs> แล้วก็ หลายๆตัวเนาะ อย่างอะไรนะขมิ้นเหรอ
ขมิ้นอ้อยเราธรรมดานะครับ
ขมิ้นก็สุดยอดนะครับ
อ่าฮะ
โอ้ พวกชนไก่แล้วก็ใช้กันเยอะใช้กันบ่อยอ่ะ <laughs> อ้าวมีอะไรแถมท้ายไหมครับคุณโจ
ครับผม ก็คือจริงๆแล้วนะครับ สมุนไพรก็เป็นทางเลือกท่านผู้ชมที่โจฮักนะสารคามและคนสัญจรวันนี้ได้มา
ครับ
แชร์ ความรู้สึกนะครับแล้วก็
อ่า
มาให้ท่านได้นำไปประพฤติปฏิบัติซึ่งนะครับเป็นทางเลือก
อืม
อีกอย่างหนึ่งหรือถ้าคนไม่ได้ทำมันก็แค่ประดับความรู้ก็อย่างดี
ครับ
ดีกว่าไม่รู้อะไรนะครับ
ครับ
การรู้มาตั้งแต่โบราณหรือจะเป็นของโบราณหรือแม้แต่ของปัจจุบันเพราะว่าคนสมัยนี้พึ่งยา ปัจจุบันเยอะแล้วก็ไปทำลายไตก็มากมายนะครับ
ใช่ใช่ คือแผนปัจจุบันนี่เคมีก็
ก็เยอะ
มีมาก ก็จัดว่าเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห ยาก็ใช่อันตรายก็ใช่มาด้วยกันล่ะครับ <laughs> เออขึ้นอยู่กับร่างกายของใครมีภูมิคุ้มกันที่ดี
ครับผมครับ อ่าฮะ
เออ ครับ
เป็นอย่างนั้นนะครับ
อืมใช่ใช่
เราสองคนนะครับก็ได้วันนี้ก็ได้จัดทำนะครับ ถึงเสียงผมจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะท่านผู้ชมวันนี้รู้สึกว่า
อืม
อากาศมันแปลกๆทั้งฝน ทั้งอบอ้าวนะครับ
อ่าฮะ
ก็ยังไงก็โจก็ได้มาแนะนำมาเสนอนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับสมุนไพรแก้อัมพฤกษ์อัมพาตตำราหมอโบราณ
อืม
ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ
ครับผม
ชะงัดนักแลนะครับก็เป็นประโยชน์ได้ไม่น้อยนะครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมครับผม
สวัสดีครับ